สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มแล้วเราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจสุดท้ายนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่า skin นะครับ skin สายฟ้านะครับนักธนู skin สายฟ้า กับนักธนู skin ไฟนี้ถ้าเกิดมาเจอกับบอสใหญ่นี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับอ่ะสวมสายฟ้าไปก่อนนะครับส่วนป้อมเนี่ยพี่อาร์มขอเป็น มันต้องเป็นป้อมทองสิเนาะ จะได้เงินเยอะๆไวๆนั่นเองเนาะแล้วก็นักดาบขอเป็น skin ดูดเลือดครับคนเก็บแร่เป็น skin ไม้วันนี้ก็จะลอง test นะครับนักธนู50นักธนูสายฟ้า50แล้วก็นักธนูไฟ50นั่นเองเนาะด่านสุดท้ายเจอกับบอสใหญ่เลยครับบอสใหญ่นี้เป็นตัวละครที่ซวยที่สุดแล้วนะครับโดนเราฆ่าเป็นหมื่นรอบเป็นพันรอบแล้ว จริงๆถ้าเกิดมีบอสที่เหนือกับบอสใหญ่พี่อาร์มก็อยากจะไป test เหมือนกันนะ พาวเมอร์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีแบบ ภารกิจที่ มีพาวเมอร์ล้วนอะไรมันไม่มีไงเอาละครับเดี๋ยวเราจะ หวดหน้าเข้าไป จริงๆถ้า Stick War Legacy เนี่ยสามารถที่จะอัปเดตแล้วมีแบบว่าเนื้อเรื่องต่อจากนี้ได้นี่มันจะพี่อาร์มว่าน่าจะดีมากเลยนะ พี่อาร์มจะเล่นคนหนึ่งแหละนะครับ หวดหลังไปหนึ่งทีหันหน้าไปรับดาบแล้วก็ฆ่าตายเรียบร้อยทีนี้เราก็สร้างนักธนูกี่คนนะ50ครับ Splash Damage ดูดเลือดจวบจ้าบเรียบร้อยครับ ดูดเลือดป้อมก็ได้นะ การสร้างอาร์ชิดอนให้ครบ50นั้น ยากกว่าการฆ่า spearton ตัวนี้ครับ นั่นเอาตายได้ไงเนี่ยฮะเสียฟอร์มเสียเชิงเสียเกียรติหมดตายไปซะ สายฟ้าผ่าเปียงน่าสงสารมากครับ ขอโดนขอแค่โดนอ่ะอือหืออือหือ อือหือร้ายแรงร้ายกาจ ไม่ต้องไปสนใจซอสหวาดครับสนใจคนเก็บแร่เลย ไปเดี๋ยววันหลังพี่อาจจะทำคลิปว่าเล่นบนคอมยังไงเนาะ เป็นคลิปสอนนะครับ how to นั่นเองนะครับแต่ก่อนจะ how to ครับ ทำลายป้อมครับได้เวลาแล้วครับและกำลังเสริมเขาจะออกมาแล้วเราก็จะเอาคนเก็บแร่เราไปตายฆ่าเขาทิ้งนั่นเองเนาะคำเตือนศัตรูเรียกกำลังเสริมแล้วจัดเลยจัดน้ำหนำให้เราหน่อย เรามาให้ฆ่าแล้วโอเคช่วยฆ่าหน่อยแล้วกันนะ50ก็คือต้อง50ครับจะน้อยกว่านั้นไม่ได้ครับเราต้องมีการควบคุมตัวแปรนะครับอย่างเข้มงวดนะครับตอนนี้ก็ครบแล้วลุยมี stack กันพอประมาณครับพอขำๆ stack พวกนี้นี่จะผ่าตอนเราบังคับนะครับถ้าเราได้บังคับนี่รับรอง เปรี้ยงปร้างบอกเลย เลือดไหลเป็นน้ำครับเดี๋ยวพี่แอมจะรอให้ หัวหน้าใหญ่บอสใหญ่นะครับเข้าแผนที่มาก่อนนะครับก็คือเดินล้ำรั้วหอกออกมานั่นเองตอนนี้ก็เอากลับเข้าบ้านก่อนมาแล้วครับอยู่ดีก็ตีอะไรไม่รู้ครับโอ้โห อ่ะล้ำรั้วมาแล้วเราลุยเลยครับพี่อาร์มไม่บังคับนะ พวกนายต้องลุยกันเองแล้วนะเพื่อนธนูสายฟ้านะครับพี่อาร์มว่า จะรอดกันไหมเนี่ยโอ้โหมาถึงหายไป20ตัวก่อนเลย แล้วก็หายไปทีละ5ครับ หายไปอีก5ครับ 15ครับเหลือแค่15ตีทีนึงหาย5ตีทีนึงหาย5โอ้โหสายฟ้าไม่ไหวนะครับ เรียบร้อยครับ ดาบดิน แต่เลือดนี่ก็ไปเยอะเหมือนกันนะหายไปเกือบ 60% นะครับสำหรับบอสใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวพี่ใจเย็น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 เย็นใจเย็นคุยกันก่อนคุยกันก่อน โช โช ตีหลังครับเน้นไปทางตีหลังครับ เอากระโดดไปทำไมล่ะนั่น Steel Torrent อยู่ไหนครับ ฆ่าซะด้วย Steel Torrent ก็ได้อะเรื่องอะไรจะปล่อยป้อมแตกครับถ้าเกิดเราชนะเราก็ได้เพชรนะ ได้เพชรมาจำนวนหนึ่งเลยชึกโอ้โหไม่ตายด้วย ตายไปซะอ่ะก็ทำ damage ได้ประมาณ 60% นะครับก็ไม่เลวนะสำหรับธนูสายฟ้านะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูธนูไฟกันบ้างนะครับ มา skin ไฟบ้างดูไฟกันบ้างครับตอนนี้นักธนูที่ชนะบอสใหญ่ได้มีแค่นักธนู skin กระดูกนะครับยังไม่เห็นว่าจะมี skin ไหนเอาชนะได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับวิ่งเข้าไปหวดหน้าหวดหลัง216เรามาทำลายเศรษฐกิจเขาก่อนครับโจมตีทางเศรษฐกิจครับฟืบโชดูดเลือด43ยังไม่ทันอะไรเลยครับพลเก็บแร่หมดละ มันคือ skin ที่โกงที่สุดแล้วล่ะไอ้ skin ดูดเลือดเนี่ยดูดเลือดป้อมก็ได้นะครับกระโดดตีป้อมก็น่าจะดูด43เหมือนกันมั้ง21ครับซึ่งก็เยอะอยู่ดี มันก็เยอะอยู่ดี คือถ้าเราไปโจมตี damage หลักมันไปโดน spearton เราก็จะดูดไม่เยอะหรอกครับดูดได้เล็กน้อย แต่ถ้า damage หลักมันไปโดนซอสวาดนี่คือแบบว่า ดูดจวบจ้าบแน่นอน ยัดหน้ายัดหลัง ตายโอเค โอ้โหมีโขกหัวครับ อย่าโขกเราครับโขกเราทำไมครับเราเจ็บ ตายโอ้ไม่ตายด้วยไม่ตายได้ไงครับเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย เนี่ยเราก็มาดูดเลือดป้อมเลือดอะไรก่อนแล้วกันนะครับ splash damage ให้โดนป้อมแล้วก็โดน อาร์ชิดอนด้วยไอ้ spearton ด้วยเยี่ยมเรียบร้อย เขาน่าจะออกมาเป็นคนเก็บแร่ใช่ไหม น่าจะใช่ครับคนเก็บแร่จริงด้วยโอ้แล้วคนเก็บแร่เยอะด้วยนั่นน่ะมาทำไมครับคนเก็บแร่ครับเราไม่ให้เก็บครับเราใจร้ายครับ ทีนี้ก็เริ่มฆ่าคนเก็บแร่ได้แล้วมั้ง เยี่ยมยิงเราไปนั่นแหละเราก็เอาไปให้เขาฆ่าครับตอนนี้ unit เราครบแล้วเดี๋ยวเราก็เอาซอสวาดให้เขาฆ่าด้วยนะขนาดเป็นคนเก็บแร่เราบุกเข้ามาเขายังไม่นี่กับเราเลยไม่สู้เราเลย ไม่แน่ใจว่า skin ไฟจะสามารถเอาชนะบอสจะได้หรือไม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองดู ทีนี้ก็เอาซอสวาดมาตายจบ เฮ้ยครับแค่นี้เราก็ สามารถที่จะสร้างนักธนูเต็ม50ได้ละ นักธนูไฟ50นะครับโอ้ยิงไปแล้วเขาไม่ติด burn damage นี่นะ ไม่เป็นไรไม่ติดก็ไม่เป็นไรเรายังไงก็ได้ก็กำลังเสริมมาแล้วครับกำลังเสริมมาก็ถอยนิดนึงก่อนให้เขายืนอยู่หน้าบ้านแล้วเราก็ระดมยิงฟรีครับเพราะว่านักธนูเขายิงเราไม่ถึงแน่นอน มันกลายเป็นว่าเรายิงใส่เขาครับช่ำครับบอกเลย เจ็บกันไหมเพื่อนคนย้ายก็ตายก่อนเพราะว่ายืนหน้าเขา ทางฝั่ง spearton ก็จะตายตามมานะครับโอ้ยิงทีละ4เองนะครับไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ก็ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วล่ะเราจะฆ่าเขาให้ตายหมดเลยนะครับไม่สนใจว่ากองกำลังเราจะเลือดเหลือเท่าไหร่ เราจะฆ่าเขาให้หมดเลย เขาไม่สามารถกลับเข้าบ้านได้แล้วครับเพราะว่าถ้ากลับเข้าบ้านป้อมแตกแน่โอเคส่วนเรากลับไปรักษาก่อน ชืบออกมาสู้ กลับเข้าบ้าน รักษาทีละ8ละ8แบบนี้ก็ได้ครับมันขึ้นเหมือนกัน <laughs> เป็นการรักษาด่วน เนี่ยแหละปั๊มเลือดปั๊มเลือด ฝั่งเขามีแค่นี้ครับอ่ะไปปั๊มเลือดเสร็จแล้วก็ลุยได้ชืบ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  ต้านทานเราไม่ได้หรอก ต่อให้นายจะกดกันกดกาดอะไรแค่ไหนก็ไม่มีผล ดูธนูเรายิงอย่างกระหาฝน ถล่มบ้านครับเดี๋ยวจะได้ดวลกับบอสใหญ่ละ ปล่อยให้บอสใหญ่เดินล้ำป้อมมาก่อนนะครับ1 2 3ออกไปลุย แล้วก็ยิง ชึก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 โอ้โห โอ้ทำ damage ได้ไม่ธรรมดา กาทืบพื้นใส่เราอีกแล้ว รูปแบบเดิมเหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลย แต่เหมือนจะทำ damage ได้มากกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับเอ้ยนี่ทำ damage ได้มากกว่า skin สายฟ้านิดนึงนะจริงๆนะเนี่ย นี่พี่อาร์ไม่ได้คิดเองนะจริงๆนะเนี่ย อ๋อก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าคนยักษ์มาตีเราแล้วเขาสะท้อน damage ไง โอเค โดนสะท้อน damage ไปมากมายเหมือนกันนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับเอาฟ้าผ่าสักทีหนึ่งดิ เปรี้ยงเอาไม่ตายด้วย ต้องเอาซอสวาดออกมาอีกแล้วครับเอาซอสวาดมาจบเกมครับ จะจบเกมได้หรือเปล่าครับ ชึบ โอ้โห ลงมาข้างล่างมีลงมาข้างล่างล่อเขาลงมาข้างล่างนิดนึงครับ ให้หันไปทางนู้นครับแล้วก็ ย่ำมานั่นแหละหันหลังดีแล้ว ดีแล้ว800 damage ออกจากบ้านเรามานี้ทีนี้เราก็ไปเอาตัวนี้ ปาหอกใส่หลังช่ำๆครับชืบ โชหาย800 ร้อยร้อยร้อยโอเค ก็ถือว่า skin ไฟก็ได้ใช้งานนะครับ ไม่เหมือน skin สายฟ้าที่ต้องเป็นเราเท่านั้นบังคับสายฟ้าถึงจะ ผ่าลงมานั่นเองเนาะ ก็ไม่แน่นะถ้าเกิด มี patch ใหม่แล้วก็อัปเดตให้คอมบังคับและสายฟ้าฟาดเนี่ย ก็อาจจะดีกว่า skin ไฟก็ได้นะครับ อ่ะว่ากันไปแบบนั้นแบบนี้ครับจริงๆ2 skin ความแรงก็ไม่ได้ต่างกัน skin ไฟก็ไม่ได้ทำให้บอสใหญ่ติดสถานะไฟไหม้เพียงแต่ว่าตอนที่บอสใหญ่นั้นตีเราเขาโดนสะท้อน damage ไปช่ำๆเลยครับและนี่ก็คือ Stick War Legacy นะครับนำนักธนูสายฟ้าและไฟมารีวิวประชันกันนั่นเองสำหรับนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ